รัฐวัฒน์จัดให้
ครับวันนี้ก็มาเดินแบบของ World Fashion Trend Spring Summer สองพันยี่สิบสี่ ครับผมก็มาเดินในลุคของ Fendi ครับก็จะมีความแบบลุคแบบออกช่างๆหน่อยครับผมใช่
เป็นยังไงคะลุคนี้ชอบมากน้อยแค่ไหนเป็น
ชอบจริงๆริวริวไม่เคยแต่งแบบนี้ครับอะไรเงี้ยแล้วแบบ พอได้แต่งเราก็ชอบมาก แล้วก็วันนี้ได้มาเจอพี่ๆทุกคนเลยก็ ตื่นเต้นครับ ก่อนที่จะลงบันไดเลื่อนมาแล้วก็แบบขอพรเป็นหนึ่งทีแล้วก็ลงมาตามแบบ ชาวพุทธของเราครับ
มันตื่นเต้นที่จะได้ดูทุกคนเหรอคะถึงได้ขอพรเลยทีเดียว
ครับคือตื่นเต้นเพราะต้องเพราะต้องเจอคนเยอะครับอะไรเงี้ยแล้วแบบเราก็ขอให้ขอให้เราเดินไม่สะดุดนะ ขอให้เราแบบทุกอย่างราบรื่นครับผมอืม
สุดท้ายราบรื่นเลย
ทุกอย่างราบรื่นครับ ก็จะมีส่งซิกแบบ blocking กับเพื่อนที่แบบร่วมเดินด้วยกันอยู่อะไรเงี้ยว่าจะยังไง
เมื่อกี้คือเดินเหรอคะนึกว่าลอยมา
อ้าวลอยมาเดี๋ยวพี่ก็พูดไปครับผมเดินมาครับเดินมา ครับยังไงก็ฝากของงานวันนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ อย่างฝากผลงานแล้วกันผลงานริโกน่าช่วงปลายปีหรือว่าประมาณต้นปีหน้ายังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
อะยังไงผลงานอะไรยังไงบ้างคะ
ผลงานก็จะมีตอนนี้จะมีอุบัติรักเกาะสวรรค์นะที่มีมี plan on air แล้วก็ ที่ถ่ายอยู่ตอนนี้ของพี่ตู่ปิยวดีก็คือเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวครับผมชื่อยาวจำง่ายลองไปครับผม
จะได้ดูปลายปีเลยเหรอ
ใช่ตอนนี้ตอนนี้น่าจะแบบค่อนไปทางปลายปีหรือว่าปีหน้าจะมากกว่า ตอนนี้ก็ทำงานเก็บเรื่อยๆให้ทุกคนได้ดูครับผม
แฟนบ่นคิดถึงแย่แล้ว
แฟนๆบ่นคิดถึงเราก็เราก็คิดถึงอะไรเงี้ยอืมนานๆทีจะได้ได้เจอเขาได้คุยกับเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าเร็วๆนี้จะมีงานบอลของช่องสามวันที่ยี่สิบสามมีนาคมนี้ใช่ครับ อยู่สีฟ้า ครับ
กี่นาทีดีคะ
ปีนี้เหรอครับ ก็ตามที่พี่เขาให้ลงเลยครับ <laughs> ครับผม อะไรนะครับ
เอาสักกี่ลูกดี
โอ้โห โอ้โหปีปีที่แล้วจำได้ว่าเราลงไปแป๊บเดียวก็ล้ำหน้าหมดเลยเลย ครับเดี๋ยวปีปีนี้ก็ตั้งใจจะ ลองฟิตเพิ่มขึ้นครับผมจะไปซ้อมให้บ่อยขึ้นอย่างเงี้ย
อันนี้คือได้เริ่มมีคิวไปซ้อมกับ
เมื่อวานครับเมื่อวานวันแรกเมื่อวาน
เป็นยังไงบ้างครับ ฟอร์มเราเป็นยังไงบ้าง
ก็ริวลงไปครับประมาณสี่สิบวิริวเสียบอลไปสองลูกแล้วก็เป่านกหวีดหมดครึ่งครับผมแต่ว่าแต่ว่าครึ่งครึ่งครึ่งหลังอะเอาใหม่ครึ่งหลังก็คือโชคดีพี่บอยพี่อะไรเงี้ยเขาก็ช่วยดูให้น้องดูตำแหน่งให้น้องได้วิ่งบ้างครับผมใช่
พี่บอยเขา train อะไรเราเป็นพิเศษ หรือเขาฝากความหวังอะไรไว้ที่เราไหม
เขาบอกว่าทีมเราอาจจะดูไม่ได้จริงจังนะแต่ว่าใจจริงแล้วว่าจริงจังครับผมเขาบอกงี้มาใช่
ไปไปถึงได้ซ้อมเนาะไม่ได้พี่กับพี่บอลไม่ได้ซ้อมไปนวดอย่างเดียวเนาะ
โอ้ยพี่ไปได้ซ้อมบอลโอ้เราดิ แต่ว่าโชคดีปีนี้อยู่สีฟ้าได้อยู่กับแก๊งแก๊งเพื่อนหรือว่าแบบพวกพี่ทิงพี่มีนิชคุณอะไรเงี้ยครับถ่ายละครด้วยกันด้วย
เรามันแก๊งสายบาสนี่
อ๋อเขาเขาเป็นสายบาสสองคนเราปิงปองใช่แต่เราอยู่ด้วยกันบ่อยครับผม
ฝากความหวังได้อยู่
ใช่ฝากความบันเทิงแล้วกันเรื่องฟุตบอลก็ต้องเป็นตำแหน่งของพี่ๆเขานะครับใช่อืม
อ่ะแล้วแบบอย่างทีมฝั่งตรงข้ามอย่างเงี้ยเรามีแบบว่าเตรียมตัวไปไหม
ฝั่งตรงข้ามนะครับที่ตอนนี้คือพี่จ๊อบครับปกติจ๊อบทัชพลนะครับปกติจะอยู่ทีมเดียวกันแต่ปีนี้เขาไปอยู่สีพีช ครับผมก็แยกก็แยกกันครับผมอืมแค่นั้น
อย่างล่าสุดไปงาน fan meeting ของพี่เจมส์จิมาเป็นไงบ้างคะ
ครับ โชคดีครับคือล่าสุดไปงาน fan meeting พี่เจมส์แล้วไม่โป๊ะครับเพราะเพราะอย่าง fan meet ของพี่เต้ยเนี่ยริวริวโป๊ะ คือแบบเหมือนเราก็โทรไปหาพี่เขาอะไรเงี้ยแบบพี่แบบริวจะไป ริวจะไปที่เนี่ยดีไหมแต่ว่าริวไปเนี่ยริวไม่ได้เจอพี่ในงาน fan meeting นะเขาบอกว่า fan meeting เหรอบอกเออวันที่ยี่สิบนี้ไงอะไรเงี้ยบอกอ้าวเราโป๊ะ เราก็เลยแบบไอยพี่พี่อย่าเพิ่งไปบอกใครนะริวไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยเอออะไรเงี้ยเก็บเป็นความลับแต่ของพี่พี่เจมส์เมื่อวานน่ารักดีครับเป็นแฟนทุกคนก็ไปนั่งฟังพี่เจมส์ เล่นละครแล้วก็ ร้องเพลงเมื่อวานเขานี่เป็นนักร้องครับคอนเสิร์ตเดี่ยวอะไรเงี้ย
แต่ได้ข่าวว่าไปตกแฟนเขาไปหมดเลยนะเรา
ไม่หรอกเราคงแบบแก๊งเราไปเซอร์ไพรส์ไงเราก็แบบไปแวบเดียวเขาก็เลยแบบ
เขาถึงกับตัดพ้อนะ
พี่เจมส์ครับริวขอโทษครับ
อ่ะแล้วแบบนี้ริวจะมีโอกาสแบบว่าจัดงาน fan meet ของริวกับแฟนๆบ้างไหม
อยากอยากเพิ่งวันนี้เพิ่งจะมีความคิดได้คุยกับพี่เหมือนกันว่าริวอยาก คือริวไม่เคยจัด fan meet ให้แฟนคลับเลยครับแบบที่เคยจัดก็จะเป็นแบบงานงานวันเกิดซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยเราก็เลยเลยอยากจะลองจัดดูบ้างแต่ว่าก็ต้องมานั่งคิดอีกทีว่าแบบไทม์ไลน์มันจะเมื่อไหร่หรือว่าจะโชว์อะไรดีครับผมอืม
อย่างช่วงนี้แบบนอกจากนี้จะมีกิจกรรมอะไรไหมที่แบบเจอแฟนๆอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าตอนนี้ก็เป็นเป็นเป็นตามงานครับแล้วก็อย่างที่เร็วที่สุดก็คือน่าจะเป็นยี่สิบสามนี้ ก็ถ้าแบบใครว่างนะครับก็อยากจะเชิญทุกคนไปขึ้นสแตนริวนะครับผมก็คือถ้าทุกคนร้อนเนี่ยเรามีใบพัดแจกเรามีร่มให้ครับผมใช่ใช่ใช่
ขายเลยขายเลยว่าเชิญชวนมาเลย
ขออนุญาตครับ
อ่ะลองขายจริงจังสิว่าแบบเออขึ้นสแตนริวแล้วจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
จะมีจะมีในแบบบ้านแฟนคลับริวพาวเวอร์ครับผมใช่เราก็ก็ก็ขายไม่ถูกก็ถ้าว่างๆก็เรียนเชิญครับ อันนี้คือขายดีที่สุดแล้วนะครับผม
โอเคค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี